สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งกิจกรรมหลังเลิกเรียนของทางโรงเรียนของเราครับ กิจกรรมนี้อยู่ในโครงการ Sport After School นะครับพี่น้อง รู้รักกีฬาพัฒนาสุขภาพครับ สิเป็นกิจกรรมที่พาบุคลากรแล้วก็เด็กน้อยนักเรียนครับ ออกกำลังกายยามมื้อแลงหลังเลิกเรียนครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้องมีการวอร์มอัพก่อนครับพี่น้อง มื้อนี้ได้รับนโยบายจากท่าน ผอ. มาว่า คณะครูและบุคลากรตลอดจนนักเรียนของเราเนี่ยต้องเป็นมวยว่าซั่นว่า ผมก็จัดให้เลยครับพี่น้อง มาเบิ่งคนแรกครับพี่น้อง นี่คือครูอนุบาลของเรานะครับ ครูอนุบาลเราก็ซ้อมมวยเป็นเด้พี่น้อง นี่คือการซ้อมมวยครั้งแรกเด้ครับพี่น้อง แต่ละคนเนี่ยบ่เคยซ้อมมวยมาก่อนนะครับ ในระหว่างรอคิวซ้อมมวยนะครับ คุณครูท่านอื่นนะครับ ท่านก็สิเลือกกีฬาที่ท่านชื่นชอบนะครับ เพื่อเป็นการวอร์มอัพไปในตัวนะครับเนาะ โครงการนี้นะครับ เราได้รับการสนับสนุนจาก สปสช. ครับ ได้มาสนับสนุนให้คณะครูและบุคลากร ตลอดจนนักเรียนของเราเนี่ย ได้ออกกำลังกายและก็เล่นกีฬาเพื่อดูแลสุขภาพเจ้าของครับ กิจกรรมของเราสิเริ่มตั้งแต่ 4 โมงแลงพู้นเด้ครับพี่น้อง ไปจนฮอด 6 โมงแลงของทุกๆมื้อครับ หลังเลิกเรียน ผู้รับผิดชอบโครงการก็คือตัวผมเองครับพี่น้อง <laughs> อันนี้เป็นครูคณิตศาสตร์ครับ คุณครูคณิตศาสตร์ของเราก็ซ้อมมวยครั้งแรกในชีวิตของเพิ่นคือกันครับ เพิ่นว่านี่คือเทื่อแรกเด้อ ว่าซั่นว่า ผมก็ซ้อมเพิ่นเบาๆครับ เริ่มจากการต่อยหมัดครับ ทักษะพื้นฐานนะครับ ก็เริ่มจากการกำหมัดต่อยหมัดนะครับเนาะ แต่ว่าถือว่าทักษะเพิ่นไปได้เร็วเลยครับ สอนแป๊บเดียวครับ ต่อยสเต็ป 1 2 3 4 ได้ ต่อมานี่คือคุณครูภาษาไทยของเราครับ สูงยาวเข่าดีครับพี่น้อง อันนี้ก็ครั้งแรกในชีวิตของเพิ่นคือกันครับ สอนแป๊บเดียวครับ เตะก็เป็นพี่น้องเอ้ย เตะหนักอีกต่างหาก ดูเบิ่งเข่าพี่น้อง พู้นแหล้ว เข่าเพิ่นน่ะ ลองเบิ่ง นี่ก็เป็นครั้งแรกครับผม ต่อมานี่พี่น้องมาเบิ่งนี่ ผอ. ข่อย อันนี้คือ ผอ. โรงเรียนของเรานะครับเนาะ ถนัดซ้ายครับ มวยซ้ายพี่น้อง มวยซ้ายนะครับ ผอ. ของเรานี่เป็นคนมักออกกำลังกายครับผม บวดนะ ต่อยซ้าย เตะซ้าย เข่าซ้ายเนาะ ซ้ายทั้งแถบพี่น้อง ซ้ายทั้งแถบ ม่วนกุ๊บเลยครับพี่น้องเอ้ย พากันออกกำลังกายยามแลงครับ เพื่อสุขภาพ ดูแลสุขภาพเจ้าของแหน่เด้อครับ คันว่างๆก็พากันไปออกกำลังกายเล่นกีฬาแหน่เด้อนะครับ สุขภาพร่างกายจะได้แข็งแรงครับ บ่เจ็บบ่ป่วยครับผม รูปร่างสิได้ดี fit and firm ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ครับ ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ